ทำอะไรมา
ฮัลโหล
ฮัลโหลอาม่ากินอะไร
ก็ข้าวผัด ผักรวมไง
อ๋อของเมื่อวานที่สองกล่องอะเหรอ
เออกินหมดแล้ว
อ๋อเย็นกินอะไร
แล้วของยังก่อนแน็กมันก็มีข้าวผัดไอ้ ข้าวผัด หมูอ่ะก็ให้เฮียกิน
อ้าวเหรอ
สองคนสองกล่องพอดีเลยเออ
แล้วเย็นกินอะไรอาม่า
โอเค นะ
เย็นกินอะไร
เย็นนี้นั่นไง กระดูกหมูทอดกระเทียมแล้วก็มีไอ้น้ำตก ก็มีต้มมะระยัดไส้แล้วก็มี อะไรวะ พะแนงหมู
อ๋อ
ตอนนี้มีเยอะเออโอเค
อ่าโอเคอาม่าอ่า
อืม กินไหม